เหยื่อนะครับเหยื่อกำลังล่อนี่โอ้ ผสมนิดนึง พอได้กิน
ขนุนครับขนุน
ขนุนกับอะไรครับ
ขนุนกับลำลำขนุนกับลำ
ขนุนกับลำ อืม
ขนมปังบด ล่อปลาตะเพียน
นี่หอมลุ่มเลยนะ <laughs> หอมขนุนลุ่มเลย แต่ขนมก็จะเหนียวหน่อยเนาะมันก็เกาะดี
ขนุนไม่หอม
ใช่หอมด้วยเหนียวด้วย ไปไปดูดูช็อตนี้กันต่อครับ
ไม่น่าเลย
อืม
ดึงแรงซะด้วย
ไปดูช็อตนี้กัน ไปติดตามกันครับช็อตที่สอง